โตค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
การงานการเงินความรักติดขัดค่ะทำแท้งหนึ่งคนค่ะ
ความรักด้วยเหรอ
ค่ะ ผิดหวังตลอดค่ะ
ผิดหวังตลอด นี่มากับใคร
มาคนเดียว
มาคนเดียว มีแท้งหนึ่งคนท่านเทวดาสักยันต์พญาเต่าเรือนและพญาจิ้งจก คราวนี้คำถามคือเด็กยังอยู่หรือเปล่าหนึ่งคน
ยังอยู่ท่านเอ๋ย
แล้วการสักพญาเต่าเรือน และพญาจิ้งจกยังอยู่หรือเปล่า
เพื่ออะไรกันหนอ
ไปสักด้วย
ค้าขายค้าขายค่ะ
ค้าขาย
น้ำมันสักน้ำมันค่ะ
ขายดีไหมเล่า
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ดีเลย
อันนั้นตอนนั้นยังเด็กความเชื่อเฉยๆค่ะ
เขาโฆษณาก็ไปตามเขา
ใช่
เสียเงิน
เอาไปนะท่านเอ๋ยให้เขาเลยนั่นแหละหนอรักษาศีลห้าให้ครบพอสวดมนต์หนอตลอดจนตายแน่เพราะเอาสิ่งนั้นมาอยู่ในตัวหากทิ้งชั่วนั่นแหละหนอจะเป็นภัยเข้ามาถึงตัวเพราะเอาไว้ในตัวแล้วสิเอ๋ย
ถักเป็นสีเป็นสันเลยเหรอจิ้งจกเนี่ย
ไม่ค่ะ เป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมัน
อ๋อจิ้งจกสักที่มือ
สักจิ้งจกถักมือ
เป็นน้ำมันค่ะ
เป็นน้ำมันเหมือนกัน เอาเป็นว่าของที่ไม่เป็นมงคลได้เข้ามาอยู่ในตัวแล้ว แล้วจะ ทำกับเด็กอย่างไรดีและใครทำให้ปวดหัวข้างเดียวกดไหลย้อนการงานการเงินติดขัดความรักผิดหวัง เป็นจากเด็กหรือเป็นจากการสักยันต์
เป็นจากเด็กมากมายนั่นแหละท่านเอ๋ยสักยันต์เลยก็ร่วมนั่นแหละนะถึงให้เขามันสวดมนต์ภาวนานั่นแหละนะทำไปตลอดแล
อ้าวถ้าเป็นเพราะเด็กส่วนใหญ่ จะแก้ไขหรือเปล่าเธอ อยากจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่าอยากให้เด็กไปเกิดทำอย่างไรบ้าง
บวชรักษาศีลน่ะท่านเอ๋ยเด็กหนึ่งคนเลยใช่ไหมหนอ15 วันนั่นแหละพอ
พร้อมหรือเปล่า
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
รู้ป่ะหญิงหรือชายไม่รู้
ไม่รู้
แต่หนูรู้ว่าหนูหญิงหรือผู้ชาย
เลย
แม่
อ้าวนี่แม่เธอเป็นลูกเขาเลยใช่เปล่า
เป็นลูกเขาเลยค่ะ
โอเค แล้ว ปัญหาของเขาเธอทำทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ไม่หลวงตา
ปวดหัวข้างเดียว มีส่วนเกี่ยวข้อง
แม่ทำบุญให้รับไหม
หนูก็แค่ตอบเฉยๆตบยุงให้หลวง
ตบ
อ๋อ
ตา
ตบยุงตบแรงไปหน่อย ตบหัวเธอ
ก็ดังเปี้ย
แล้วเธอปวดตลอดหรือเปล่า
เป็นบางครั้งค่ะ
เป็น
ใช่ไหมยุงมันเกาะมันบางครั้ง
แต่แล้วก็กดหลัง กดไหลย้อนก็เป็นบางครั้งแต่ถ้าเป็นก็
ตุบเข้ามางี้
<laughs> แต่ถ้าเป็นก็คือเป็นหนัก
และกดไหลย้อนนี่ไปทำอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำอะไรเลยหลวงตา
เหยียบเฉยๆ
จ้ะ
เหยียบเฉยๆการงานการเงินติดขัด
ไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ แต่ไม่ให้เขามีความสุขแค่นั้นเอง
เห็นเขามีเงินเท่าไหร่ก็ต้องไปงัดออกให้หมด
จ้ะ
ตามนี้ ไม่หาเข้ามาแต่หาทางให้ออกไป
จ้ะ
ตามนี้ความรัก
ความรักเหรอ
ไม่โอเคหรือโอเค
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ไม่อยากให้เขามีความสุขกับใคร
คือถ้าใครจะชอบกันก็ไปยุแยงตะแคงรั่ว
จ้ะ
ให้เห็นข้อผิดไป
จ้ะ
ให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ
จ้ะ
ก็เลยผิดหวังไปตลอด
จ้ะ
ทีแล้วมาเป็นงี้เปล่า
เห็นไหมหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเลยนะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าขุดบ่อล่อปลาให้ไปทางนู้นทางนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เดินไปเอง
ก็เดินไปเองหลวงตาหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
เป็นว่าทั้งหมดเนี่ย คนนี้คนเดียวเลย ชื่ออะไร
นุจรีค่ะ
นุจรีค่ะ
หญิงเหรอ
ค่ะ
หญิงยังแสบขนาดนี้เลยเหรอ
หญิงนี่แหละค่ะแชร์ค่ะ
นุจรี
หนูจะเอาชุดแดนเซอร์ค่ะ
ผู้
ชุดแดนเซอร์ค่ะ
เอาชุดแดนเซอร์รู้เรื่องหรือเปล่าชุดแดนเซอร์
สองชุดนะคะ
สองชุดค่ะ
สีชมพูกับสีแดงค่ะ
สีชมพูกับสีแดงค่ะ
รองเท้าบูทหนังสีดำสูงเท่าถึงเข่าเลยค่ะ
อันนี้คนละแนวกับแม่เลย
รองเท้าบูทสีดำหนังค่ะ
เธอรู้เรื่องหรือเปล่า
ยาวถึงเข่าค่ะ
คนละแนวกับแม่เลย
เธอก็เต้นเหมือนกันเหรอ
เออคนละแนว
ไม่เขาไม่รู้เรื่องเลยเธอไปฝึกที่ไหนมาวะ
หนูไปตามเขาทำไมหลวงตา
เขาเชย
หนูส่งมาเบอร์ไม่เอาหรอกค่ะไม่ทันสมัย
มันเบอร์
จ้ะ
นี่ไปแอบไปเที่ยวดูแดนเซอร์
ค่ะ
ไปซื้อชุด5 ขวบ7 ขวบมา2 ชุดตามนี้กินข้าว
กินข้าวหลวงตากินไม่ยากเลยข้าวไข่เจียวหมูสับค่ะข้าวผัดกะเพราก็กินได้ค่ะ
ว่าไป
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่หมูแดงอย่างนี้ก็กินได้ค่ะพอแล้วค่ะ
น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ได้ค่ะ
เสื้อผ้ามีแล้วปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะหลวงตาปล่อยเต่าสองตัวหอยขมสามตัวพอแล้วค่ะ
โอเคสังฆทาน1 ชุด
ได้ค่ะ
ทำเมื่อไหร่
ทำเลยค่ะ
ทำเลยค่ะ
ทำเลยเนี่ยนี่มาพร้อมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายไปได้นุจรี
ได้หลวงตา
ไปได้เลย
ไม่ดูแดนเซอร์หน่อยเหรอ
ไม่ รีบไปเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
อ๋อ
บ๊ายบาย
ไม่หลวงตาไม่สนใจบ้างเหรอ
ยังไม่ได้เวลาแล้วก็เป็นพระก็ดูไม่ได้ตามนี้
อ๋อเป็นพระดูไม่ได้แต่ว่าป้าป้าดูได้ใช่ไหม
ป้าก็ถือศีลเดี๋ยวเธอก็มีบาปติดตัวหรอกทำให้ป้าใจแตก
เหรอ
ใช่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อ้าวแล้วหนู จะได้ไปเต้นตรงไหนแล้วหลวง
ออกไปเต้นข้างนอกเลยเดี๋ยวเขามีเวทีต่างหากเลย
เมื่อไหร่คะ
ก็เธอไปเกิดเมื่อไหร่เธอก็ไปอธิษฐานว่าขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาตามนี้
อ๋อ เราไปเกิดก่อน
ใช่ไม่ได้บ๊ายบาย
ช้าจัง
เดี๋ยวเปลี่ยนใจ
อ๋อ
ไป
มันคาใจอะค่ะ
เรื่องอะไรกัน
มันช้ากว่าจะได้ไปเกิดกว่าจะได้ไปเต้นนะหลวงตา
ทานยังไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวเขามีงานสงกรานต์ปีใหม่งานคริสต์มาสงานอะไรเยอะแยะไปหมด
อ๋อ
ตามนี้
จ้างที่นั่นจะมีคนจ้างหนูไหมคะ
บ๊ายบาย มีอะไรนะจ้างเด้ถ้าเธอเป็นคนดีพูดจารู้เรื่อง
รู้เรื่องค่ะ
พูดเรื่องไปได้แล้ว สาธุบ๊ายบาย